สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพ วันนี้ ผม นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม จะชี้แนะแนวทางให้กับทางรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข สืบเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ในขณะนี้นะครับมีการแพร่กระจายเชื้อโรค นะครับหรือคนที่ได้รับเชื้อโควิด -19 นะครับจำนวนมากทั่วประเทศ วันหนึ่งมากกว่า 2,000 กว่ารายนะครับซึ่งถือว่าเป็นวิกฤตทางด้านสาธารณสุขนะครับแล้วก็ไม่มีปริมาณเตียงที่รองรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดที่เป็นผู้สูงอายุหรือเป็นเด็กแล้วก็ผู้ป่วยที่ ค่อนข้างวิกฤตนะครับดังนั้นเนี่ยในทางแนวทางของการนำเสนอแนะของผมเนี่ยก็คือควรจะเปิดนะครับโรงพยาบาล ที่เรียกว่าโรงพยาบาลเตียงสนามโดยเฉพาะรักษาโรคโควิด นะครับไม่เกี่ยวข้องกับทางโรงพยาบาล ที่ เป็นของรัฐหรือของเอกชน เนื่องจากว่าทางโรงพยาบาลของรัฐและโรงพยาบาลเอกชนนะครับต่างมีคนไข้ประจำอยู่แล้วซึ่งสามารถแบ่งเบาภาระผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ยนะครับได้เพียงแค่ 15-20% ของปริมาณเตียงที่ ในแต่ละโรง พยาบาลทั่วประเทศดังนั้น ข้อเสนอแนะของผมก็คือว่าให้ดูประเทศจีนเป็นหลักนะครับเมื่อเกิดวิกฤตมีปริมาณประชากรติดเชื้อโควิดจำนวนมากทางประเทศจีนก็ได้มีการทำโรงพยาบาลสนามนะครับแยกต่างหากเลยโดยระดมทีมแพทย์ทีมพยาบาลซึ่งเป็นการจ้าง นะครับ คุณหมอที่เกษียณอายุราชการก็ดีหรือคุณหมอที่ นะครับจ้างมาโดยเฉพาะและพยาบาลอาสาพยาบาล นะครับทั่วไป หรือเป็นนักศึกษาแพทย์ก็ได้หรือนักศึกษาพยาบาลก็ได้ นะครับมาอยู่ที่ ศูนย์ นะครับหรือโรงพยาบาลสนามที่รักษาโควิดโดยเฉพาะแยกออกมาเช่นยกตัวอย่างเอาสนาม นะครับอินดอร์สเตเดียมหัวหมากมาเป็นโรงพยาบาล โควิด -19 โดยเฉพาะไม่ต้องไปยุ่งกับโรงพยาบาลของรัฐหรือโรงพยาบาลของเอกชนที่มีคนไข้นะครับอยู่ประจำอยู่แล้วในการรักษาโรคทั่วไปซึ่งจะไม่เป็นการโหลด งานให้กับคุณหมอและพยาบาลที่อยู่โรงพยาบาลนั้นๆ หากว่ามีการทำโรงพยาบาลสนามเนี่ยโดยเฉพาะรักษาโรคโควิดปัญหาเรื่อง คนไข้ไม่มีที่รองรับก็จะตัดปัญหาไป แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเราจ้างพยาบาลจ้างคุณหมอมาโดยเฉพาะตรงจุดนั้นจุดเดียว แล้วก็ระดมคนไข้โควิดที่มีอาการนะครับถือว่าอาการหนักเนี่ยหรืออาการที่นะครับมีโรคอื่นแทรกซ้อน อย่างเช่นเป็นโรคเบาหวานโรค ความดันอะไรต่างๆเป็นผู้สูงอายุก็ดีหรือเด็กก็ดีหรือคนไข้ที่อาการหนักก็ไปอยู่ที่ center โรงพยาบาล สนามแห่งเดียว ถ้าเราทำแบบนี้ ทุกแห่งนะครับทั้งประเทศ สถานการณ์โควิดจะเกิดขึ้นเท่าไหร่ เราก็สามารถรองรับได้อย่างเพียงพอแล้วก็ทันท่วงทีแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดคือว่า คนที่เป็นอาการหนักเนี่ยนะครับจะต้องได้รับยา วาวิพิลาเวียนะครับซึ่ง ยา อันนี้เป็นยาที่ต้านโควิด นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยขาดแคลน นะครับไม่ได้รับปริมาณที่เพียงพอในแต่ละโรงพยาบาลดังนั้นถ้าหากเรามียาตัวนี้มาต้านโควิด แล้วเรา เปิดโรงพยาบาลสนามโดยเฉพาะที่รักษาโควิดนะครับอย่างเดียวโดยไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับโรงพยาบาลต่างๆจนกระทั่ง คนที่อยู่โรงพยาบาลของรัฐหรือเอกชนที่รักษาหายแล้วนะครับ เราถึงค่อยไปเสริม นะครับกับคนไข้ที่อาการหนักที่โรงพยาบาลแห่งเดียว ในแต่ละจุดทั่วประเทศ ในส่วนของคนไข้ที่มีอาการเริ่มแรกนะครับก็ไปอยู่โรงพยาบาลสนามเช่นเดียวกันแต่ คนเหล่านี้ไม่จำเป็นจะต้องมี นะครับ หมอหรือพยาบาลจำนวนมากเพราะคนไข้เหล่านี้เป็นเพียงแค่อาการเริ่มต้นสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็ให้แพทย์หรือพยาบาล ไปประจำนะครับจำนวนไม่ต้องมากมายเพราะว่า คนไข้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ถ้าเรามีการทำแบบนี้ สถานการณ์โควิดนะครับที่จะเกิดขึ้นในอีกสัปดาห์ข้างหน้าก็ดีหรืออีกเดือนหนึ่งก็ดี ที่มีอาการรุนแรงมากขึ้น ก็จะรองรับผู้ป่วยได้อย่าง มีประสิทธิภาพและก็สามารถรักษาได้อย่าง ทันท่วงทีระยะเวลาในการที่คนไข้จะมีอาการหนักก็คือหลัง10วันก็คงไม่เกิน14วันในการรักษาโรคโควิด-19 ที่มีอาการรุนแรงของคนไข้แต่ละคนที่มีร่างกายไม่เหมือนกันแล้วก็ความแข็งแรงของ ร่างกายไม่เหมือนกันที่สำคัญคือผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งมีโรคประจำตัวแทรกซ้อนเนี่ยอันเนี้ยถือว่าอาการหนักดังนั้น ลองไปพิจารณาดูว่าสิ่งที่ผมเสนอแนะจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศในแต่ละจังหวัดและคุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์ก็ไม่ต้องโหลดงาน จนทำให้ไม่สามารถรองรับสถานการณ์โควิดจนกระทั่งตัวเองก็ต้องนะครับถึง อาการที่ จะต้องน็อกเกิดขึ้นดังนั้น เปิดโรงพยาบาลสนาม รักษาโควิด-19 เฉพาะอย่างเดียว โดยระดมทีมแพทย์และพยาบาลมาอยู่ที่ center นะครับในแต่ละจุดในแต่ละจังหวัด ผมเชื่อว่าสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้จะทุเลาลงได้นะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องรักษาอย่างน้อย 14 วัน นะครับและต้องได้รับยาต้านไวรัสก็คือยา ฟาวิพิราเวียนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับกำลังรอมาจากต่างประเทศอีก2ล้านเม็ดซึ่งในแต่ละคนเนี่ยจะต้องทานตามที่แพทย์สั่งในการรักษาร่างกาย ในการต้านไวรัสโควิด -19 ให้หายนะครับจากอาการที่ติดเชื้อโควิด -19 ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะครับรวมแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าวันนี้ถ้าเรามานั่งรอแต่ว่าจะต้องมารอให้เตียงว่างจะต้องมารอให้กับ นะครับ คนไข้ที่เป็นอยู่แล้วรักษาหายก่อนถึงจะ เอาคนที่ รอรักษาคนไข้เนี่ย มันก็จะเกิดการสูญเสียชีวิตเกิดขึ้นดังนั้น จึงเรียนมาให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับช่วยกันแชร์นะครับข้อความของผมไปถึงหูนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็เสี่ยหนูนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ด้วยความรักและเคารพสวัสดีครับ